ผู้ฟังเอ๋ย พอเสียงเพลงจบสิ้นโหได้ยินเสียงเหงาพวกแฟนหนุ่มแฟนสาวนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยรอถ้ารับฟังมิตรทุกแฟนแฟนทุกท่านเคยได้ผ่านหมอลำดังเคยได้ฟังหมอลำดีกอมฉลองมาแล้วมีและแนวหลายรุ่นร่วมทีมงานให้มันแกนให้ถึกใจแฟนๆสรรเสริญยุกยองชูสองนิ้วว่าโอเค โอเคสั่นแล้ว ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราช่วยกันนะคะ ขอกราบแฟนผู้ฟัง ด้วย นี่พนังบ่สวยเสียงลำซ้ำกะบ่ มน อย่าฟ้า ด่วนรังเกียจน้อง เนี่ยพา หน่อยผู้ใหญ่ล้วน แฟนเอ่ยแฟน เห็นว่าน้ำขี้ลีอย่าเฝ้าขี้ดอก ไก่ เห็นว่าดำคอยลอย อย่าโศภาย เวน เป็นหมอลำคนเก่ คนเก่ ขาแข็งขี้โมกจร คือในพาคนผู้หายกายเนื้อหุ่นบ่งาม เห็นน้องแล้วอย่าบอกคำมันบ่แน่ดอกคนเฮา คุณพี่เอ๋ยให้โอสาฟังเอา โปรดซอยเชียร์แน่เด้อทาน แฟน เอ๋ยแฟน ขันบ่สงสารนะ ให้สงสาร ตา หน่อยแน่เด้อ ส่อง สายตาเด้อมองกอง เด้อสองเบื้อง ปากบ่เป็น แน่นอนแฟนเอ้ยโอ้ยน้องโอ้ยน้อง เป็นฟัง เออรอบนี้ชาชาชารอบหน้าจะพาน้องนางหางเครื่องแก้ผ้าตากลมไปเลย มาวันนี้ผู้หญิงใส่นมผู้ชายใส่หำกระเทยใส่ตูดนะคะ ชีวิตลำเค็ญเป็นหมอละไม้ ลำบากเหลือใจใจต่อขึ้นมาชื่อเสียงไม่ดังแฟนฟังไม่มาหาเลี้ยงทองป่าไปตามประสาหากินเช้าค่ำเรื่องธรรมดาบางวันนี้พาแทบไม่ไปกินเจ้าพาไปเยือนถึงเรือนถึงบ้านแห่งในตัวสงสารด้วยใจทวินหาข้าวหาปลาเอามาให้กินสัมพันธ์ไปสิ้นที่เหลือของคนดีที่อยู่นี่พาแฟนจะน้องพี่บ้านหนองบัวฮีวู้ก็จำเอาไว้ตำบลหนองบัวฮีนั้นอยู่ไม่ไกลอำเภอนั้นใสก็คือเพบูรณ์จังหวัดอุบลผู้คนรู้จักแต่สัญลักษณ์ดอกบัวไม่ฟื้นเมืองแห่งคนดีไม่ไม่กล้ำกลืนแหล่งเที่ยวด่าเดินลายหมุนลายพันคนลำก็มากลายนักป่าพันมาแต่ช่วยกันให้สุขสันเฮฮาก่อนนิพามรแฟนก่อนนักแน่นจริงนะ เออ ก่อนนิพามรเป็นก็หนักแน่นจริงนะตัวพี่โสภาปากก่อนลำมาเขียนออกจากใจมอบให้นิพาอับรางวันทามิตรเป็นทุกคนไว้พันก่อนจากปากท่านอีกคนแฟนนิพาทุกคนให้โชคดีเถินเออ ให้โชคดีเถินเออ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินค่ะคิดทองก็ขอให้ไทองเงินไหลนองทองไหลมาผู้ใดอยากได้แม่น้อยก็ให้สมดังปรารถนานะคะ โปรดสังเกตดีๆค่ะเจ๊แสดงบนเวทีมีแต่หีอ้อยต่อย แจมตะสองนี่ละ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณไปทางด้านพระครัวและกับแม่ครัวค่ะผู้เตรียมจับเข่ากับหน้ามาให้บ่ลองบ่ลำกินนะคะนี่แหละพี่เพื่อจะว่ากองทัพเราต้องเดินด้วยท้องค่ะถ้าขาดแม่ครัวไปหมอรองหมอลำก็บ่มีแห้งหอดสิลำนะคะ ขอบคุณในหลายเด้อแม่ครัวค่ะ อาเจ้าพี่เจ้าแม่ครัวอยู่ส่วนใดเนาะ โอ้ยมันก็อยู่ไก่ไปแต่สั่งกันเถอะปะเนี่ย เอาโคกกับสากมาให้แล้วก็หนีเลย จ้า ขอบคุณเป็นเป็นมากมายขอบคุณเป็นเป็นมากมายแฟนหญิงแฟนชายที่มาเป็นแรงใจขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยที่ท่านมอบให้จากใจทุกคน คิดเงินให้ได้เงินมากมากอ่ะ คิดทองให้ได้ทองมากมากเงินทองนั้นหากให้ไหลมาเทมา ให้มีสุขสมหวังเด่นดังมีคนนับหน้า ขอให้ สุขสมอุราที่ปรารถนาให้ได้มาดังใจ ไว้ใช้ให้เป็นเป็นมีสุข ขอไว้ใช้ให้เป็นมีสุขทำการเพาะปลูกให้ผลิดอกออกผล หากรับราชการ เลื่อนขั้นขึ้นไปถึงนายพล ไม่รู้จะคำว่าจนให้เป็นสุขล้นชั่วนาตาปีสุขเขมานน้ำกันสาวน้องสุขเขมานน้ำกันสาวน้องสมมุติเป็นอาหารวินงองของเบอร์ผู้เพิ่นเขามาปนรางวัลรับเอาพรน้ำกันผู้สุขันเดอเจ้า สมกินเหล้ามามาแล้วใจเย็น อยากรู้จังเลยว่าผู้บ่าวด้านนี้กินเหล้าแล้วกินเหล้าแล้วไม่ผู้ใดใจใหญ่บ่ใจใหญ่บ่ อ่ะผู้ใดใจใหญ่ชูมือหน่อย อุ้ยผู้นั้นป๋าเขาใจใหญ่ ใหญ่อยู่ติป๋า แต่โทษทีค่ะป๋า ถ้าอาจารย์นักดนตรีทีมงานล่ำทีมงานตัวที่ตรงกินเบียร์กินเหล้าไปได้ จ้อยใหญ่ไปนั่นได้ทีมงานนี่ เมื่อเล่นดนตรีก็สิบไปหนักจ้อยอย่างเดียวก็หำยามเดียวที่นี่ แม่นบ่อาจารย์มาคีบาท สอนอะไร อู้ จ้าอ่ะ สมกินเหล้ามามาแล้วใจใหญ่ให้เรียนสิแป้งรอยตกให้สิส่งพอให้ครูสอนนี่งามกว่าดารา ปรารถนาแนวใด ให้ดังใจ โอ้ยเด้อเจ้าเอ้ย ชา อ่ะ ยังยังไม่พอ ฟังเพลงแล้วหันมาฟังแล้วไม่ซ้ำเติมให้มาสมอยู่ไรคือนำจะบอซ้ายกันแล้วกันนะคะ ลุยลูกพี่ อาศัยค่ะพี่น้องฟังสอย ฟังดีๆเด้อแม่สลายเด้อ ผู้เป็นเป็นตาหักลูกหักเต่าก็โมอยู่นี่ ผู้เป็นเป็นตะบเว้าพื้นหมอลำก็โมอยู่นี่ ใส่กับพี่น้องฟังใส่ นกแต่แต่ละเป็นความปลายบัว บ่อยากได้ดอกหัวคอยรอเชียร์เอาซื่อๆโอ้ยผู้หน่อยผู้จอยผู้โล แม่นเอากันหาปีลูกจักสิได้หรือบ่ดอกคือมาลำน้ำใช่นี่ก็ได้
จอยแต่แขนแต่ขาเด้อ จอยกระเทียมลงหัวพักบัวลงเงาตัวเขาเอิญเนี่ย
แม่นอยู่บ่ เขาบอกว่าบางผู้ชายจะบังนิ้วปู โอ้ยปมือข่อยยังไงกลัวเอาลงซะพี่ เฮ้เฮ้ชา เขากำลังชี้เข่ากัน ไม่ได้เขาอ่อนลงจ่อย อันจะกินเบิดแก้วเด้อ อันว่าไม่ยั้งดอกกินลงไปแล้วยานมาควบหีมาลำผู้ยิ่งสนอเกี่ยวไปเกี่ยวมา มันก็สู่กุศลเถอะเว้ยหมอนี่
อ้าปากลั่นยำพวดเราแล้วนะ
อันทินเจ้าของเฮ็ดจังไดก็ได้แม่นบ่ อย่า อย่าไปแถวอุบลเป็นเด็ดขาด แถวอุบลน่ะตอนหำอย่างเดียว ขาอย่างเดียว อาเจ้าที่รักเจ้า เมื่อนี้เมียมานำอยู่บ่ป๋า หรือป๋าเมียทิมไปอยู่เฮือนบ่ อาเยาอีกก็ลำก่อนหนึ่งค่ะฝากตอนกะตามากะตาผู้พี่น้องของเฮานะคะผู้นางอยู่ไก่เวทีผู้นางอยู่ไก่เวที นะมาเบิงมาลำผู้หญิงไก่เด้อแม่เด้อ มาเบิงสาวบนสิคือสาวยโสธรบ่ สิสวยคือสาวยโสธรหรือบ่เนาะ เอาอันนี้ฮันนี่ฮันนี่เยาเบิ่งแต่ก่อนละเอาฮันนี่เยาเบิ่งแต่ก่อนลังให้คนเซอเอานอนเอานอนลูกกันมาพอนคนนอนแล้วพากันเลยตื้อตะโดคือคือ คือคือเสียงดีใส่กันเสียงลำจันลำลำจันลำจันลำเยาน้ำลังหาเสียงดนตรีไล่นัวน้ำก้นเสียงลำโยนเสียงพินหิงมัวเสียงเบงนัวเสียงกอกแหงหาวแหงหาวมาเจ้าใส่กัน เอามันให้ถึงที่มันให้คือที่ในคืนนี้เราสุขสันต์จนในไม่รักกันจนในไม่รักกันรังเกียจฉันเป็นหมอลำคนกำท่านแต่งให้เป็นอะไรไม่ได้สนแค่หนูได้เป็นคนอะแค่หนูได้เป็นคนไม่รู้จนไม่สำคัญรักฉันนะถึงไม่เท่ก็แค่นี้ละพี่คะหรือไม่สบสายตาหรือไม่สบสายตาจึงหันหน้าทำช่วยมือเลยเอ๋ยจะมีตาสาวในพ สักหน่อยเดียว อันเที่ยวไปเยี่ยมอันเที่ยวไปเยี่ยมโดยเตรียมของบ้านจะเตรียมมาเข้าเอาไว้ถ้าพี่เอาคนผู้ดีของน้องนี่เอ้ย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 เด็กเด็กนางเอ้ยเดาเด็กนางเอ้ยเด็กเด็กนางเอ้ยเดาเด็กนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ one two ครับ ฉี่คักคักฉี่คนคักคัก เดี๋ยวหมอแค้นบ่ตี มาหาว่าเถอะ แต่หมอลำผู้ชายยังมาสูดนะภาษายังหมอแค้นเอาไว้ทั้งหลังรถ อีชีชานี่โอ้ว่า ทางอำเภอพิมูลเอิ้นข่อยจังไหน อีนี่ผ้าหีกาสิแปดห่วง อีจอยหีมรณะ อาการการสิลงค่ะยกแรกแขกบานนะคะเจ้านี่มอบอีกผลงานเพลงหนึ่งให้พิเศษเจ้าภาพค่ะมอบพิเศษแด่คณะพระป่าสามัคคีนะคะ ป้าป้าอยู่สายนอค่ะกำไปนี่แมนบ่คะพี่แสดง แมนบ่ คณะพระป่าสามัคคีของเรานะคะสวยมากเลย